ฟังพระไตรปิฎก ยกทุกข์ที่เต็มอกออกไป EP ที่134 เสียงอ่านพระไตรปิฎกไทยฉบับหลวง เล่มที่1หน้าที่134 ข้อที่41 โดยอาจารย์ต้องน้ำมนต์เวท ประจำวันพุธที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 10 หมวด มนุสสปุริสะ18 จตุตกะ 1.2 มนุสสปุริสะสุทธิกะจตุตกะ พวกภิกษุผู้เป็นข้าศึก พามนุษย์ผู้ชาย มนุษย์ผู้ชายผู้ตื่น ผู้หลับผู้เมา ผู้วิกลจริต ผู้เผลอสติ ผู้ตายแล้วยังไม่ถูกสัตว์กัด ผู้ตายแล้วยังไม่ถูกสัตว์กัดโดยมากมาในสำนักภิกษุ แล้วให้ทับองค์กำเนิดด้วยวัจจมัคคือของมนุษย์ผู้ชายมีเครื่องลาดหนึ่ง ของภิกษุไม่มีเครื่องลาดหนึ่ง ให้อมองค์กำเนิดด้วยปาก คือถ้าเธอยินดีการเข้าไปต้องอาบัติปาราชิก ถ้าเธอไม่ยินดีการเข้าไปไม่ต้องอาบัติ 17.18 มนุสสปุริสมัตเยพุญญะขายิตะจตุตกะ พวกภิกษุผู้เป็นข้าศึก พามนุษย์ผู้ชายผู้ตายแล้วถูกสัตว์กัดโดยมากมาในสำนักภิกษุ แล้วให้ทับองค์กำเนิดด้วยวัจจมัค คือให้อมองค์กำเนิดด้วยปาก คือถ้าเธอยินดีการเข้าไป ต้องอาบัติทุลใจ ถ้าเธอไม่ยินดีการเข้าไปไม่ต้องอาบัติ หมวดมนุสสปุริสะ18 จตุตกะจบ 11 หมวดอมนุสสปุริสะ18 จตุตกะ 1.2 อมนุสสปุริสะสุทธิกะจตุตกะ พวกภิกษุผู้เป็นข้าศึก พาอมนุษย์ผู้ชาย อมนุษย์ผู้ชายผู้ตื่น ผู้หลับ ผู้เมา ผู้วิกลจริต ผู้เผลอสติ ผู้ตายแล้วยังไม่ถูกสัตว์กัด ผู้ตายแล้วยังไม่ถูกสัตว์กัดโดยมากมาในสำนักภิกษุ แล้วให้ทับองค์กำเนิดด้วยวัจจมัคคือของอมนุษย์ ผู้ชายมีเครื่องลาด ของภิกษุไม่มีเครื่องลาดหนึ่ง ให้อมองค์กำเนิดด้วยปาก คือถ้าเธอยินดีการเข้าไปต้องอาบัติปาราชิก ถ้าเธอไม่ยินดีการเข้าไปไม่ต้องอาบัติ 17.18 อมนุสสปุริสมัตเยพุญญขายิตะจตุตกะ พวกภิกษุผู้เป็นข้าศึก พาอมนุษย์ผู้ชายผู้ตายแล้วถูกสัตว์กัดโดยมากมาในสำนักภิกษุ แล้วให้ทับองค์กำเนิดด้วยวัจจมัคคือให้อมองค์กำเนิดด้วยปาก คือถ้าเธอยินดีการเข้าไปต้องอาบัติทุลใจ ถ้าเธอไม่ยินดีการเข้าไปไม่ต้องอาบัติ หมวดอมนุสสปุริสะ18 จตุตกะจบ